สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะทำห่อหมกปลาค่ะ เป็นเนื้อปลากรายค่ะ จะทำผสมกับกุ้งค่ะ ปลายายก็จะหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้ค่ะ ส่วนกุ้งก็จะเป็นกุ้งแบบนี้ค่ะ ที่ซื้อมาแบบนี้แล้วเราแค่ผ่าหลังเอาค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ยายใช้ปลาครึ่งกิโลค่ะ กุ้งก็ครึ่งกิโลเหมือนกันเนาะ และนี่ก็จะเป็นใบตองค่ะ เป็นใบตองแช่แข็งที่ยายหั่นเตรียมไว้ทำขนมค่ะ แต่เราจะเอามาใช้ห่อหมกก่อน ไซส์ที่ได้ก็จะมีหลายขนาดค่ะ อันนี้ไซส์เล็ก อันนี้ไซส์ใหญ่เนาะ เอามาทำกระทงค่ะ ยายใช้2แผ่นค่ะ พับด้านในเข้าหากันเนาะ หั่นเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ ประมาณนี้ ใช้แก๊ปเอาค่ะ ไม่ได้เอาไม้กลัดเนาะ เวลาแก๊ปเราก็จะแก๊ปเอาด้านยาวไว้ข้างนอกค่ะ เผื่อแก๊ปเขาหลุดเนาะเขาจะได้ไม่หลุดไปในอาหารของเราค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะด้านยาวตรงนี้เอาไว้ด้านนอกค่ะ ตรงนี้ก็จะอยู่ข้างใน ถ้าเขาหลุดเขาก็จะหลุดออกมาข้างนอกค่ะ ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วก็ตัดให้เขาเรียบร้อยสวยงามค่ะนี่ค่ะ กระทงห่อหมกของเราใช้ใบตอง2แผ่นประกบเข้าหากันค่ะ แล้วก็ตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แบบนี้ค่ะ แล้วมาตัดอีกทีค่ะ ให้เขาเสมอกันเนาะ เบี้ยวๆสักหน่อยแต่ไม่เป็นไรค่ะ เราทำกินเองเนาะ เสร็จแล้วค่ะ กระทงของเราค่ะ มีหลายขนาดเลย <laughs> มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ค่ะ ใบตองเขาไม่เท่ากันเนาะ แล้วก็คิดว่ากระทงเยอะไปด้วยค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ดีกว่าไม่พอเนาะ ต่อไปยายจะมาหั่นมะกรูดไว้โรยหน้าค่ะ อันนี้แค่ 2-3 ใบค่ะ จะหั่นฝอยที่สุดเท่าที่จะฝอยได้ค่ะ ฝอยได้แค่นี้แหละค่ะ ส่วนพริกยายก็จะหั่นฝอยเหมือนกันค่ะ แต่จะฝอยแบบยาวๆเนาะ ต้องใช้ถุงมือค่ะ ไม่งั้น เดี๋ยวแสบ เอาเม็ดทิ้งค่ะ ก็จะฝอยแบบนี้ค่ะ เป็นพริกแช่แข็งเนาะ เขาก็เลยเละๆค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ นี่จ้า แค่นี้พอค่ะ แค่โรยหน้าเฉยๆเนาะ เขาจะเผ็ดจากเครื่องแกงแล้วค่ะ เครื่องแกงแดง 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ไข่ 1 ฟอง เกลือนิดนึง ผงนัวจักหน่อย ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ยายจะใช้กะทิกระป๋องหนึ่งค่ะ แต่จะแบ่งไว้ราดหน้าเขาหน่อยนึงเนาะ ที่เหลือก็เทในนี้เลยค่ะ แบ่งไว้ประมาณถ้วยหนึ่งค่ะ และที่เหลือเราเทในนี้เลย ใส่แป้งข้าวเจ้าไป1ช้อนค่ะ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็ใส่ไปด้วยหน่อยนึงค่ะ ครึ่งช้อน ประมาณนี้ค่ะ ยายจะไม่เอาข้นเกินค่ะ ฝรั่งชอบกินซอส ส่วนกะทิส่วนสำหรับราดหน้าก็จะข้นๆนิดนึงค่ะ เดี๋ยวชิมก่อน ชิม ให้เขาออกรสเค็มนิดนึงค่ะ เพราะเราเดี๋ยวเราใส่กุ้งไปใส่ปลาไปเนาะ เติมเกลืออีกหน่อยค่ะ นิดเดียวพอ เดี๋ยวจะเค็มเกิน ใส่กุ้งใส่ปลาไปเลย ถ้าอยากให้ข้นกว่านี้ก็ใส่แป้งไปอีกค่ะ แต่ยายจะไม่เอาข้นเนาะ เรียงกระทงไว้ในลังถึงเลยค่ะ แล้วยายก็จะปูพื้นกระทงด้วย โหระพาค่ะ แต่เราไม่มีโหระพาสดเนาะ เอาโหระพาแช่แข็งค่ะ เป็นโหระพาแช่แข็งที่ยายลวกไว้แล้วค่ะ ปูพื้นกระทงเลย จะได้หอมๆถ้าไม่มีโหระพาไทยก็เอาโหระพาฝรั่งก็ได้ค่ะ หอมๆเลยเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ กระทงยายเหลือเยอะเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวแช่แข็งอีกรอบนึง เดี๋ยวจะใส่ปลาข้างล่างแล้วใส่กุ้งข้างบนค่ะ ได้กระทงละ 4-5 ชิ้นค่ะ แค่นี้ก็พอเนาะ ต่อไปใส่กุ้งข้างบนค่ะ น้ำแกงที่เหลือค่ะ น้ำเครื่องแกง กะทิค่ะ ราดไปเลย โรยด้วยพริกค่ะ จับพริกแบบนี้ถ้าไม่ใส่ถุงมือนะแสบนะคะ เสร็จแล้วก็ใบมะกรูดจ้า คิดว่าคงจะเผ็ดแน่ๆค่ะสำหรับฝรั่งเนาะคนไทยก็กินได้อยู่แล้วแหละค่ะ เผ็ดๆแบบนี้ จ้า เสร็จแล้วก็นำไปนึ่งนะคะ คงต้องใช้เวลาสักประมาณ 15 นาที 20 นาทีนั่นแหละค่ะ ประมาณนั้นเนาะ นึ่งไฟแรงๆเลยจ้า ห่อหมกปลาของเราก็เสร็จแล้วค่ะ แซ่บๆจ้า มาเด้อ มาเด้อ สำหรับวันนี้ยายก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ